หักเอาเลยครับ โอ้ ดอกแหล่ๆงามๆเนาะครับนี่ ดอกตูมดอกนี้ดอกบักใหญ่เด้ครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดแต่เช้ามืดครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับ ว่าจะมีเห็ดส่ำใดเนาะครับ เพราะว่าตอนนี้กะเข้าสู่ปลายฝนต้นหนาวครับ เดือนตุลาคม มาเด้อครับ ผู้ใดสิมาเก็บเห็ดแต่เช้านำครับ เอาไฟมาไต้เอาเลยครับพี่น้อง เห็ดก็ยังมีออกให้เก็บอยู่เรื่อยๆครับ ตอนนี้ พิกัดกะหม่องเก่าครับ หม่องเก่าป่าเก่า ผมกะเก็บเห็ดอยู่จังหวัดลำพูนเนาะครับ พี่น้องหลายๆคนกะสอบถามเข้ามาว่าเก็บเห็ดอยู่ไส ซึ่งผมกะเคยตอบไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะครับ จังหวัดลำพูนภาคเหนือครับ บ่ได้เก็บอยู่ภาคอีสานเด้อครับนี่ เห็นเว้าอีสานนี่บ่แม่นว่าเก็บเห็ดอยู่ภาคอีสานเด้อครับ เก็บอยู่ทางภาคเหนือ โอ้ ตื่นนั่นกิ้งกือครับ มันจออันดอกเห็ดครับนี่ จอขาเห็ด เห็ดกอแดงครับนี่ มันเฒ่าแล้วครับดอกนี่ แต่มันเอาได้อยู่ครับ เห็ดละโงกขาวครับ โดนๆพ้อเทื่อเด้ครับนี่ ป่าทางนี้มันบ่ค่อยออกเห็ดละโงกครับ ส่วนหลายออกแต่เห็ดตะไคเนาะครับ ดอกตุ่มออกอยู่ข้างโพนครับ โพนปวก เห็ดไคดอกบักใหญ่เลยครับ บัดทีนี้ นี่ครับ ใบไม้ปกมันอยู่ครับนี่ ตัดบ่ถืกขาเห็ดครับนี่ ดอกตูมออกเป็นคู่เลยครับนี่ ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ ดอกตูมคู่นี่ครับ มันออกเฮี้ยงกันครับ ดอกนี้ดอกแหล่ๆครับนี่ ดอกแหล่ๆงามๆเลยครับ มีหอยอันบักหอยอันทากครับนี่ หอยทากมันมากินเห็ด หักเอาเลยครับ โอ้ ดอกแหล่ๆงามๆเนาะครับนี่ จับมันออกมาครับนี่ <laughs> บักหอยทาก ปล่อยมันไว้หม่องเก่า ตาสะออนเห็ดไคเนาะครับ เบิ่งแหน่ดอกบานงามๆซะล่ะ ดอกตูมดอกนี้ดอกบักใหญ่เด้ครับนี่ กีน้อย กีน้อยมันก็มีครับ แต่ว่าเอาบ่ได้เนาะครับ ปล่อยให้มันใหญ่ มีฮอดกิ้งกือครับ กิ้งกือมันจ่อขาเห็ด ออกอยู่อันพุ่มหญ้าครับพุ่มต้นไม้ ตอนนี้เวลากะ6 โมงเช้าแล้วเนาะครับผมจักหน่อยผมกะจะได้กลับแล้วครับเพราะว่าต้องอาบน้ำแต่งตัวไปเฮ็ดงานครับ ที่จริงอยากหาต่ออยู่ครับเพราะว่าหาบ่ทันได้เบิดเนาะครับ อีกป่าหนึ่งก็บ่ทันได้ไปอยู่ เวลามันจำกัดครับ ครับผมก็จะกลับแล้วเนาะครับ ได้เวลาแล้วครับ นี่ครับ สำหรับเช้านี้เนาะครับ กะพอได้อยู่เด้ครับ มื้อนี้รู้สึกว่าจะบ่เห็นมีคนมาเนาะครับ ครับ จั่งใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามช่องชานะข่อยนำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปเนาะครับ เห็ดกะมีให้เก็บอยู่เรื่อยๆ อยู่ล่ะครับ ช่วงนี้ ถ้าลุ้นกันไปเรื่อยๆ เนาะครับ เพราะว่ากะเหลือเห็ดน้ำหมอกครับ หมดฤดูฝนแล้ว บัดทีนี้เข้าสู่ฤดูหนาว ก็จะมีเห็ดน้ำหมอก เห็ดไคน้ำหมอกครับ ดอกแข็งๆ ดอกพี่น้อง ย่างจี่ก็หอม ตำป่นตำแจ่วแซ่บๆ เนาะครับ ครับ ผมกะขอตัวกลับก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับพี่น้อง